ทุกคนครับ ผมมาเจอห้างที่ผมสร้างมาแล้วพี่ๆนะ แต่ไม่เห็นวี่แววว่าจะมีใครเข้ามาพักพี่ๆใช่ไหม มันห้างเราสร้าง ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้อีกหรือเปล่าทุกคนนะ มีบางคนคอมเมนต์นะว่า จะไปนั่งห้างกันทำไมจะเข้าป่าทำไม ไม่มีบ้านอยู่หรอครับมีเสียงบางอย่างนะ มีเสียงบางอย่างเข้ามาใกล้ๆผม เหมือนเรียกชื่อผมดังออกมานะ ชัดมากไม่รู้ว่าใคร สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ป้านาอาที่น่ารักกันทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผมผมแฝดเล็ก วันนี้ครับพี่พี่ ผมก็กลับมายัง จุดที่ผมเคยมาสร้างห้างไว้กับใหญ่นะแล้วก็มีมิสเตอร์แฟรงค์เข้ามาช่วยด้วยนะพี่พี่นะ วันนี้ ผมกลับมาที่ห้างเนี่ยจะมาดูว่า พื้นที่ตรงนี้ มีใครเข้ามาอาศัยอยู่หรือเปล่า เพราะว่าช่วงนี้ต้องบอกเลยว่า ฝั่งเพื่อนบ้านเราเนี่ย หนีเข้ามาเยอะข้ามมาเยอะก็เลยจะมาดูว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่านะ อาจจะมี เบาะแสอะไรให้เราได้เห็นกันนะทุกคน ก็ฝาก เป็นกำลังใจให้ผมด้วยตอนนี้ผมเดินมาอยู่ท่ามกลาง ป่าที่ เงียบสงบแล้วก็ชื้นมากๆพี่ๆนะฝนตก ที่นี่อากาศดีมากๆนะ ผมพยายามหาดูเห็ดโคนนะทุกคนนะแต่ก็ยังไม่เจอ แม้แต่ดอกเดียวทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะ เดินทางกันไปเรื่อยๆนะครับผม พอใกล้ถึงห้างนั้นเห็นว่า พวก ใหญ่พวกอาน้องกิจอะ มารื้อไปแล้วแต่ว่ารื้อยังไม่เสร็จไม่ไม่ออกเท่าไหร่หรอกเจอปัญหาก่อน ก็เลยต้องหนีกันออกมา โอเคทุกคน เดี๋ยวเรา เดินทางไปที่ห้างกัน ผม พกกล้วยนะพี่นะกินข้าวมาแล้วแต่ว่า พกกล้วยหอมทองนะพี่กับน้ำหนึ่งขวดกล้วยเนี่ยมันเป็นอ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรผลไม้ที่แทนข้าวได้นะทดแทนข้าวได้ผมเลยพกมาไว้เอาไว้กินนะ โอเค ไปทุกคน เดินทางไปที่ห้างที่ผมกับพวกใหญ่เนี่ยมิสเตอร์แฟรงค์เคย ช่วยกันสร้างครับผมไปที่ดูป่าดิ ค่อนข้างที่จะ ชุ่มชื้นมากๆเช้านี้นะ แต่ ทาง ทางนั้นก็ต้อง จุดไฟพี่นะ จุดไฟเพื่อไล่พวกยุงต่างๆเข้าถึงที่แล้วอะตอนนี้ยุงเยอะมากๆทุกคนนะ อากาศก็ชื้นมากๆด้วยนะ ทุกคนดู บรรยากาศรอบๆผมนะเงียบสงบ มีแต่เสียงน้ำและเสียงนกนะ เงียบสงบมากดูดิ <coughs> ที่นี่จะมีน้ำตลอดนะถึงน้ำจะน้อยลงก็ตามนะแต่มันจะไม่แห้งพี่มันมาเรื่อยๆเป็นความชื้นของป่านะ มาแบบน้ำค้างแล้วก็ไหลเป็นน้ำใสน้ำพี่ๆใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ ทุกคนครับ ผมมาเจอห้างที่ผมสร้างมาแล้วพี่ๆนะ แต่ไม่เห็นวี่แววว่าจะมีใครเข้ามาพักพี่ๆใช่ไหม ห้างเราสร้างไว้นะ อยู่ด้านบนมองลงมาด้านล่างเนี่ยจะสวยมากๆพี่ๆจะเป็นน้ำแล้วจะเป็นป่าธรรมชาติที่สวยเลยแหละ ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้อีกหรือเปล่าทุกคนนะ ก็ต้องบอกว่าที่นี่ผมก็เจอสิ่งลี้ลับมากมายนะเรื่องจริงเลย ไม่กล้าขึ้นแล้วอ่ะกลัวมันจะพังพี่ๆ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเก่ามากๆแล้วนะ นานมากแล้วนะพี่ๆนะเกือบปีแล้วห้างอันนี้ นานมากแล้วนะ ไม่เป็นไร ถ้าผมขึ้นไม่ได้ผมจะทำการจุดไฟด้านล่างนะ คิดว่ามาดูความปลอดภัยที่นี่ด้วย ดอกไม้สวยมากพี่ๆดูดิ ไม้สวยมาก เดี๋ยวพี่ๆรอชมคลิปนะครับผมพรุ่งนี้ผมจะ เดินทางไป หาน้องอ๋อม นัดกันคนละครึ่งทางผมจะไปดูของวิเศษ ที่น้องอ๋อมเนี่ยพกไว้นะติดตัวที่ไม่มีใครกล้าทำอะไร น้องอ๋อมเพราะว่ามีของชิ้นนี้ติดตัวไว้ ซึ่งขนาดผู้นำเมืองเลย แต่ตัวน้องอ๋อมเขายังร้อนเลยพี่ๆเขาแสบมือนะ คนชั่ว แตะ ตัวเขาเมื่อไหร่จะแสบร้อนทันทีนะ ทุกอย่างที่เป็นความชั่วร้ายจะแตะแล้วจะร้อนจะแสบนะ โอเครอชมคลิปได้เลยนะครับผม โอเคงั้นผมขอ นั่งจุดไฟตรงนี้สักกองพี่ๆนะเพื่อไล่ยุงแล้วก็สร้างความอบอุ่นในร่างกายด้วยนะ เดี๋ยว หาฟืนจุดไฟก่อน ก็ถือว่าวันนี้ผมมาห้างแล้วไม่เจออะไรนะไม่เจอใครจะมากบดานที่นี่นะ มาห้างเก่าที่เคยสร้างไว้นะ อย่างน้อยก็มาชัวร์ไว้ดีกว่าดูความปลอดภัยด้วย ถ้าขึ้นไปนั่งได้ก็ดีนะแต่มันเสี่ยงอ่ะอันตราย อุ่นใจละพกกล้วยมา กับน้ำเปล่านะไม่ต้องกลัว ว่าจะหิว ยุงเยอะมากพี่พี เอฟ ซีต้องรีบจุดไฟก่อนเลยนะ ทุกคนได้ยินไหมว่ามีเสียงมันคนตะโกนเข้ามาในหูผมเมื่อกี้ดังมากๆแต่ผมไม่รู้ว่าเสียงใครนะกำลังหามองอยู่ เสียงนกร้องเพราะมากพี่พี่ ร้องลั่นป่าเลยพี่ร้องเพราะมาก โอ้ มีบางคนคอมเมนต์นะว่า จะไปนั่งห้างกันทำไมจะเข้าป่าทำไม ไม่มีบ้านอยู่หรอ ผมว่าเป็น mindset หรือว่าเป็นความคิดที่แย่นะ ถ้าคุณดูแล้วคุณไม่ชอบคุณเลื่อนผ่านไม่ต้องมาคอมเมนต์ก็ได้นะ บางทีเราออกมาข้างนอกแบบนี้เราได้เห็นอะไรมากมายที่เราไม่เคยเห็น กล้วยที่ไร่นะปลูกเองนะพี่นะปลูกกินเองนะ ออร์แกนิกธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ หอมทอง กล้วยหอมทอง ก็วันนี้ผมเข้ามาดูห้างเก่าที่ ค่อนข้างจะผุพังมากแล้วนะพี่นะไม่สามารถขึ้นไปนั่งได้แล้วนะ มาดูว่าจะมีใครเข้ามากบดานที่หรือเปล่าเพราะว่าบางทีถ้าสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาอยู่คนที่ไม่ดีเข้ามาอยู่เราก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะ มันจะเป็นอันตรายต่อคนอื่นที่โดนเดินป่ากันนะพี่ๆ ก็อย่างน้อยผมเข้ามาดูให้สบายใจนะให้ชัวร์ ดีกว่าปล่อยละเลยไปพี่ๆนะ โอเค เดี๋ยวจะ นั่งพักกินลมชมวิวสักครู่ เดี๋ยวก็เริ่มเดินทาง กลับกันละ วันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรละ ผมจะ ต้องช่วยกัน ทำอะไรวะ โค่นบัลลังก์ของไอ้ผู้นำเมืองลับแลเนี่ย ออกจากหมู่บ้านให้ได้นะ หรือให้เขารับโทษ ร่วมมือกัน กับพวกอ่าลุงน้ำผีแล้วก็อดีตผู้นำเราช่วยกันเต็มที่ทุกคนนะเพื่อ ขับไล่ให้ออกไป รวมถึงเผ่าคนป่าที่หนุนหลังเราด้วยนะ พวกเขาก็ไม่อยากจะยุ่งแต่เขาเห็นพวกเราแล้วเขาเห็นใจพี่นะเขาสงสารเรา ตอนนี้ข่าวที่ไม่ดีอะไรวะ ข่าวที่แบบ ท่านเรื่องที่แย่ๆที่ท่านผู้นำได้ทำไว้เนี่ย มันเริ่มกระจายไปทั่วละ คนทั้งคนเขาก็เริ่มมองกัน เห็นอ่าผิดชอบชั่วดีกันแล้วพี่ๆนะก็เลย เริ่มจะแตกตัวออกจากเมืองลับแลแล้ว โอเคมารอกัน โอเคทุกคน ผมดับไฟเรียบร้อยแล้วนะ ใช้น้ำเนี่ยดับไฟแล้วก็ เดี๋ยว ผมจะเดินทางกลับละ ไม่น่าจะมีอะไรละอยู่มาชั่วโมงกว่าแล้วพี่นะ ก็บอกเลยว่าผมมาเพื่อความ สบายใจนะจะได้ไม่ต้อง มาคิดมากที่หลังนะทุกคน ว่าจะมีใครมาอยู่หรือเปล่า ไป เราเดินทางกลับกันดีกว่า แล้วก็จะพาพี่ๆ ดูระหว่างทางเดินกลับเนี่ย มันสวยงามธรรมชาติดีแค่ไหนนะทุกคน แล้วก็ต้องบอกว่าสถานที่นี้ อยู่ไม่ไกลจากที่ผมเคยเจอน้องต้นไม้นะ ทุกคนคงจำที่ตรงนั้นได้ที่เจอน้องแรกๆเลยผมไปสร้างแคร่ไว้ แล้วผมเนี่ย ปล่อยทิ้งร้างไปเจอน้องต้นไม้อยู่ใต้แคร่พี่ๆนั่งร้องไห้ ไม่รู้รอใครพี่ๆนั่งร้องอยู่คนเดียวนะ เงียบสงบมากพี่ๆแล้วก็อากาศดีมากๆวันนี้นะ เย็นมาก เดินทางกันต่อ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปเรื่อยๆแล้วก็ ถ้าอยาก support เรา เป็นการไม่กดข้ามโฆษณา ในช่องในคลิปเนี่ยจะเป็นการ support ที่ดีมากๆที่สุดนะครับผม ทุกคนครับมีเสียงบางอย่างนะ มีเสียงบางอย่างเข้ามาใกล้ๆผม เหมือนเรียกชื่อผมดังออกมานะ ชัดมากไม่รู้ว่าใคร เสียงชัดมาก เรียกชื่อผม ตอนนี้ กำลังเดินกลับละแต่เสียงผู้หญิงคนหนึ่ง เรียกชื่อผม ดังออกมาทุกคน เรียกพี่ พี่จะไปไหน ดังชัดมากๆนะ เริ่มใจคอไม่ค่อยดีแล้วทุกคน เรียกผมว่าพี่พี่จะไปไหน เฮ้ยทุกคน ตอนนี้อยู่ก็เย็นวูบไปพี่ เย็นวูบเลยเหมือนมีลมเข้ามาตีตรง ที่ตัวผมเนี่ยเย็นมากๆเลยนะ เย็นวูบเลยอะตอนนี้รู้สึกว่าเย็นมาก เดินทางกลับกันดีกว่าพี่ขนลุกเลยอะอยู่ ลมมันตีเข้ามาตัวเย็นวูบไปเลยพี่ ไป กลับกัน